ได้ยินบ่เด้ว้าวนี่เด้ เอาเสียงลงให้แน่ มาเบิ่งในแม่เห็ดหยังนี่ แม่เลือกเครื่องเก่าอีร้อยมาให้ไว้ให้น้องนี่ สบายดีสบายดีพี่น้อง เลือกเสื้อเก่ามุทิตาพี่น้อง
หนู
ตัวนี้สิไปให้อีหมดแดง ตัวนี้ก็ให้อีหมดแดงตัวนี้
ตัวนี้
ของอันของหมดแดงหั่นแหละของอันอีพ้นแล้วมาให้อีร้อยเลยแล้ว
หนูจะมาตัวใดหนู
นี่นี่เครื่องอีร้อยแต่ยังน้อยนี่แม่สิเลือกมาซักไว้ให้น้องนี่
อันนี้ต้มอันนี้ต้มหน่อเด้อ
เออเออนี่นี่แม่เลือกมาค่ะ
หนู อันนี้ต้มหน่อเอาหนู
เออเอออันนั้นของน้องอีร้อยสบายดีปะลุงนะแม่
อันนี้ต้มอีโน่
สบายดีปะลุงนะแม่ยับเข้ามาปะลุงบ่เห็นเด้อค่ะ
ตีเต่า
อ่ะสบายดีไหมอ่ะสบายดีปะนี่
ตาตาตีเต่า
อีร้อยเห็นยังอีร้อยเลือกเครื่องให้น้อง เครื่องนี่เบิ้งยี่ผ้าเบิ้งมั้ง
อันดา เจอเจ๊ตาหนู
เครื่องอีร้อยแหละนี่สิว่าให้น้องนี่
เอาหนูมา
เออว่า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 
เอามา
อีหยังเบิ้งเครื่องเก่าอีร้อยนี่
จะเอา
นุ่งบ่ได้บ่
ตัวนี้ต้องเมาเด้อหนู
บ่ว่ามันนุ่งบ่ได้ตัวนี้มันแม่แยกออกเครื่องนุ่งบ่ได้กับเครื่องนุ่งได้นี่
จะนุ่มโดน
นี่เด้นี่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 แม่ไว้ให้น้อง
จะนุ่มนุ่ม
เอออยากนุ่งก็สิได้นุ่งอยู่ดอก เบิดเท่านั้น ช่วงนี้ก็มีแต่เครื่องนุ่งบ่ได้เออตัวนี้ เครื่องนางพ้นอันนี้มาให้นางหมูแล้วก็สิไปให้นางหมดแดงต่อ ทงตัวนี้มีแต่เครื่องใส่บ่ได้ติ มันเก่าแห้ง สิได้ซักอีกเทื่อหนึ่งอีกแล้วนี่ เอาเสียงลงในเทวดาเอ้ย สิปั้นให้อีหมดแดง ตัวนี้เครื่องน้ำพ้นเอามาให้ปั้นให้หมดแดงคืนตัวนี้เครื่องน้ำหมู เอาออกมาไว้ให้น้องนุ่ง สิไปซัก นี่ได้แต่สำนี้ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องนุ่งบ่ได้เลยตัวนี้ นี่สีเหลืองตัวนี้
อืม
มาเก็บเครื่องเก่าไว้พี่น้อง ห้ามบ่นุ่งกะไว้ให้ ผู้เขาเจ้าบ่มีนุ่ง
อืม อืม
อะไรเว้าเสียงเสียงนะลูกเสียงโทรศัพท์ยังวะ เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นผู้หญิงคือกันหั้นนะนี่เลือกเอามาไว้ให้มันนุ่ง เสียงโทรศัพท์โอ้ยเทวดาเอ้ย โมเอาขึ้นมาเห็นยังเดี๋ยวนี้ เอาลง จะเอามาสักไว้ก่อน คือสินุ่งได้นี่
เต้าโดยเต้าเต้าโดยนุ่มตุ้มด้วยดอกเจี๊ยจุ่มตำจี้
เออแม่ให้นุ่งแม่ให้นุ่งเอาเสียงลงแม่ให้นุ่งเอาเสียงลงมานี่แม่ใส่ร้อยให้นุ่งนี่นะ เอาลง ทำเอาลงแม่บอกให้นุ่งได้นี่ เออ ปาโถ ไอสิออกเลือกออกมาไว้พี่น้องอย่ามันบ่เห็น โอ้ส่งเอื้อยเพิ่น เสือพอตัวนี้ก็เอาไว้ที่ อีร้อยมันนุ่งมึงรู้ร้อยเสือนี่ร้อยร้อยนุ่งได้บ่เสือไปตัดนี่นะนุ่งได้แล้วนี่เบิ่งค่ะ
นุ่ม
มานุ่งมึงดูค่ะ บ่ได้อีโมแดงนุ่งพอจากนุ่งคือมันได้เบิ่งมาเถอะเบิ่งดู เออแม่เอาเขาไว้อ่าเธอ นุ่งไปวัดเด้อบัดนี้เด้อ อืมชอบใส่เบิ่ง อ่า ฮะ อุ้ยงามอีหลี เสือเอ้ยมะนาวเอาหายได้นี่นะ ป้าเด้อแม่สิโซกให้ไปให้อันพอเบิ่งเด้อลูกเด้อบัดเลยแม่แม่สิลงไปซักให้เด้อ
อืม
ป้าเถอะป้าลุงงามสิป้าลุง
นุ่มตุ้มต้นนี่นะนุ่มต้น
เออเอออย่าพาเบิ่งอย่าพาเบิ่งแม่ติติงให้เบิดก่อนอย่าพา
นุ่มใจ ด้วย
เออนุ่งได้ก็แม่ไปซักก่อนอันนี้แม่ก็ลองซื่อๆอย่าพามันซักมันสิคันปี
นุ่มมาก
มันสิกัดปีนั่น
นี่มันนะหนู
อย่าพามันเอาไปเอาไปพอเบิ่งดูบัดนี้ไปไป ไปพอเบิ่งไว้ไว้
อืมอืม
อย่าพาไปพอเบิ่งก่อน
อืม
บัดนี้หมดนุ่งพอจะนุ่งคือมันไปอ่าเธอเฮ้ย เฮ้ย เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่พอกะ เบิดบัดนี้ สิไปสักเบิดซุมนี่ มาค้นหาประเทศพี่น้องเก็บเขาไว้ เสียไปสักมาให้นางหนุ่งเบิด เตรียมไว้บัด เอามาสักแล้วก็พาไปอยู่นอกเลย เคยลืมป้าไว้อยู่ใน จอยเห็นแล้วเห็นแล้วมาแม่แก้ให้แม่ไปสักบัดไปบัดกับแม่อยู่เลยหนุ่งเด้ออ่ะนั่งลงดูลูกนั่งลงดูนั่งลงดูนั่งลงหาป้าลุงเบิ่งงามบ่ป้าลุง
อ่าหนุ่มตรงต้น
ป้าถึงงามเด้ แก่บ่
อ่าหนุ่มตัวนี้
โอ้งามเด้
เอ๊ะ
ไม่เรียบยังบ่เห็นซ้ำนุ่งก็ไปซักก่อนแม่สิไปซักให้
หนุ่มตัวนี้ ถ้าหนุ่มบ่ต้ม
นุ่งลองเบิ่งอืม มา พอดีเป๊ะๆเลย
หนุ่มหนุ่มหนุ่มเอ๋
นุ่งยังแมวสิไปให้อีหมดได้นี่นะ
อืม
ให้ให้อีหมดซะลูก
หนุ่ม
ให้หมดแดงซะเสืออันนี้นะ แล้วสิอนุ่งแล้วสินุ่งบ่ให้แล้วสินุ่งก็แม่สิไปซักให้ เออแล้วสินุ่งบ่
อืม
เออมันไปซักให้ได้ซะเด้อ
อืม
จองโต๊ะนะให้น้องซะ
เอา
เอออีลอยพอดีก็เอออย่าไปไกลกล้องแม่หลาย
เอา เอาเอาใหม่อีโน่
เออให้อีหมดกับมาพี่ร้อยนะอย่าไปกล้องแม่นั่น
โน่ เอาใหม่ เอาใหม่อี
อยากเอาไป เอาไปซะเอาไปอ่ะ ใส่ถุงยางไว้สักอันนี้พี่น้อง สักไว้ให้นางหนุ่ง เอื้อยนุ่งได้ก็นุ่งเอาไว้ให้น้อง น้องนุ่งได้ก็ให้น้องนุ่งได้หลายตัวเติบ สักไว้ก่อน โอ้ย บรรยากาศยามกลางคืนต่อพี่น้องเลือกเสื้อเลือกผ้าแล้ว พวกน่ะทอดไข่ เด็กๆทอดไข่พี่น้อง ยัง ลงลุ่ม ฐานี้แม่สิลงไปเอานมมากิน สิไปเอานมมากินฐานี้คันลงเราบอกให้กินน้ำ แม่สิไปเอานมมากินได้ สิไปนำ ป้าถูกขนม กินแต่มืนตาจนหลับตาเอาดี คันเราลงไปแล้วแบ่งอ้ายเด้อ คันหือเลยมันสิโสกัน คันบ่อยากปันแล้วบ่ลงคันลงแล้วต้องได้ปัน เลือกเอา
ให้ยิ้มจุนนี่ตาเต้านะ
เออ บ่แม่นหยังมันโสกัน ชุมเจ้าหัน คันได้เห็นแล้วต้องได้แบ่งคันบ่อยากแบ่งก็ต้องบ่ให้เห็น เดือนขึ้นแล้วพี่น้อง นี่เราอ่านประตูแหละ ลืมลืมเอานม ลืมกินนมเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินพี่น้อง โอ้ ขึ้นพี่น้องกล่องเดียวดีหน้าดีหน้า ดีหน้างาดำพี่น้อง กล่องเดียวนี่กินเบิดสามคน <laughs> จังได้เบิด เป็นยังว่ามื้อนี้บ่อยากเข้าแรงพี่น้องเอ้ย อือ เป็นอันซื่อๆอยู่มื้อเว้นนี่กะ กินแต่เว้นอยู่นะ แล้วก็บ่ได้อยากเข้าเอ้ย แปลกเว้ยแต่เก่านี้บ่กินบ่ได้ มื้อนี้เป็นอันบ่อยากเข้าอยากน้ำว่ะ เจาะเจาะกินก่อนนางมุเข้าไปเลย ญาติกัน แซ่บเด้รีบบ่น่ะ รีบบ่น่ะ อืม เฮ้ยแซ่บๆนมนี่เฮ้ยกินบ่ <laughs> พ่อกระแดงลูกกระแดงโอ้ยนอนสบายดีใจไหมมันคักเนาะ อืม อืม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 
อ่านเขาแน่ประตูเลยว่ะ
ไปให้พ่อกินน้ำ
มาพ่อกินน้ำมา
สิอาดเอง ไปหลีกินอีกนะตี มาไม่ใช่ประตูนี่เข้ามา
เยี่ยมตัว
ไปให้พ่อกินน้ำ อำลาพระจากไปเลยขอบอกกันคิดนะ อยู่ดีมีแรงขึ้นเบิดทุกคนทุกคนพี่น้อง อีกแล้วผัวคอย
หมวก
มา <coughs> แซ่บๆเพื่อคือว่ามันเย็น เวลามาให้ดูดีไหม อย่าเด้อเอามาพี่
จงให้มันเลยน้อยอีก
มา
จงให้มันหน่อย